คุณวิ่งหนีไปได้นะ แต่หนีฉันไม่ได้หรอก
ทุกคนโหวตสีส้มค่ะ ฉันเห็นสีส้มเดินออกไปไม่ยอมทำภารกิจ สีส้มไม่ยอมทำภารกิจแปลว่าสีส้มเป็นคนร้ายทุกคนโหวตสีส้มเพราะสีส้มไม่ยอมทำภารกิจเลยค่ะโหวตสีส้มเลยเชื่อฉันแล้วทุกคนจะไม่ตาย
จะมาโหวต สี เชื่อเราเชื่อเราเชื่อเรา
แฮกเกอร์จริงหรือเปล่างั้นฉันตรวจสอบได้ไหมสีส้มถ้าเธอเป็นแฮกเกอร์จริง ใช่ไหม
ไม่เป็นขอให้ทุกคนสี น้ำตาลได้ไหม ถ้าทุกคนโหวตเราขอให้ทุกคนโหวตสีน้ำตาล ด้วย
ขอให้ทุกคนเป็นสีส้ม ขอให้ทุกคน
ถ้าเราไม่ได้เป็นโหวตสีน้ำตาลโอเคไหม
ถ้าฉันไม่เป็น
หรือว่าสีฟ้ามิ้นท์กับสีน้ำตาลเป็นพวกเดียวกันแน่เลย
ไม่ใช่ เขาบอกสีส้ม
ใช่
คน ฉันจะบอกว่าทุกคนอยู่กับสีน้ำเงินเลยค่ะสีน้ำเงินวิ่งตามฉันไม่หยุดเลย สีน้ำเงินวิ่งตามฉันขโมยสีน้ำเงิน ถ้าสีน้ำเงินไม่เป็นเราสีส้ม
น่าสงสัยทุกคนโหวตสีน้ำตาล
ไม่ดีนะจ๊ะทุกคน
โอเค
โอเคนะจ๊ะ
โหวตสีเขียวโหวตสีเขียวโหวตสีเขียว
โหวตสีน้ำตาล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 โหวตสี เนี่ยฆาตกรชอบโบยนี่ ฆาตกรชอบโบย เวลาสีเขียวว่าสีน้ำตาล สีน้ำตาลก็บอกว่าสีเขียวเป็น พอเราบอกสีน้ำตาลเป็นสีน้ำตาลก็บอกเราเป็นเนี่ยฆาตกรชัด
พูดงั้นฉันขอทำนายคุณได้ไหมฉันเป็นผู้ทำนาย ไม่เชื่อคนเดินข้างๆฉันไม่ฆ่าคุณอีก แต่พูดจริง ฉันจะไม่โหวตคุณแล้ว คุณเดินตามฉันมาเลย คนสีส้มเดินตามฉัน มีอะไรเกิดขึ้นคุณ report แล้วโหวตฉันเลย
ๆเชื่อไม่เชื่อ
นะ เห็นไหมเห็นไหมไม่อยากโหวตฉัน นะจบ อืม ก็ได้ก็ได้200นะ
ไป200
เกียบนะ โอเค
เหรียญไม่นับฉันขาดทุนไม่ไหว